ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนแต่ละท่านให้พยายามบำเพ็ญความดีด้วยน้ำใจบริสุทธิ์ แม้บางโอกาสจะต้องเสียสละบ้าง ก็จงมานะอย่าท้อถอย พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่เก้า ความเสียสละคือการเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพราะถ้าต่างคนต่างเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่คนอื่นแล้ว ส่วนรวมก็จะเดือดร้อน เมื่อส่วนรวมเกิดความเดือดร้อน ความสุขสงบจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ความเสียสละเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของผู้ที่อยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนในสังคมจะต้องมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เสียสละ แบ่งปันให้แก่กัน ไม่มีจิตใจคับแคบ และไม่เห็นแก่ตัว การเสียสละที่เหมาะสมย่อมมีผลดีเสมอ ก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้
หนูภูมิใจค่ะ ที่ความเสียสละของหนูเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม และสร้างประโยชน์สุขให้กับส่วนรวม การเสียสละยังเป็นคุณธรรมประการหนึ่งที่ช่วยผูกไมตรี ทำคนเกลียดให้รัก ทำคนที่รักอยู่แล้วให้รักมากยิ่งขึ้น มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
หนูภูมิใจค่ะที่หนูได้นำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในชีวิตประจำวันของหนู หนูได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมยามเช้า นั่นก็คือการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเสียสละที่ช่วยให้โรงเรียนของหนูน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ